ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้นะครับ เราจะไปไหนคุณแม่
ไม่รู้
<laughs> ก็ทริปนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับมาทำธุระที่กรุงเทพนะครับ ก็เลยทำธุระเสร็จแล้วครับ ผมเดี๋ยวเราไปตกปลากันครับ ผมที่
ไปไหน
ว่าแต่ไปไหนอ๋อครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาตกปลาที่บ่อพี่จิ๋วแคมปิ้งนะครับ ที่ สมุทรสาครนะครับ
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนครับ ผมไปกันครับ เดี๋ยวผมพาไปซื้อกุ้งร้านป้าอนะครับ ของชำนะครับ อยู่ถนนเลียบนะครับ บางขุนเทียนนะครับ ผม ไปกันครับเดี๋ยวก็เข้าบ่อแล้วครับ ผมวันนี้รีบๆครับ ผมไปตกปลาครับ
เปาไปไหม
เปาไม่มาครับ ส่งพี่เปาเสร็จแล้วครับ ผม
อืม
ครับ แล้วก็เราก็มาทำธุระเสร็จเรียบร้อยครับ ผม ไปครับผม
ไปกันต่อ
สำหรับไซส์นี้นะครับ ก็โลเท่าไหร่นะครับ คุณป้า ถ้าเบอร์นี้นะครับ โลละ300นะครับครึ่งโลป้าก็ขายนะครับ หรือว่าจะเอาเท่าไรได้บอกป้าก็ได้ครับ ผมอันนี้ไซส์ก็ครึ่งโล150 บาทนะครับไซส์สวยๆเลย นะครับ ก็สำหรับพิกัดร้านคุณป้านะครับ ก็อยู่ ใกล้ๆตรงข้ามนะครับกับ CJ นะครับ ตรงข้ามกับตัวนี้เลยครับผม สวนอาหารนาราทิพย์ซีฟู้ดนะครับ นี่นะครับ ร้านป้าอของชำนะครับ ก็จำหน่ายกุ้งนะครับ แล้วก็ ของนะครับ นี่เลยครับผมหน้าร้านของแกนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราซื้อเสร็จกันเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรา ไปตกปลากันดีกว่าครับผมที่บ่อพี่จิ๋วครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงบ่อตกปลาแคมปิ้งนะครับของพี่จิ๋วนะครับที่สมุทรสาครนะครับนี่เลยนะครับอ๋อไม่ใช่ครับผมอันนี้นาเกลือครับผม ส่วนบ้านพักของเรานะครับนี่เลยครับ ไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปรีวิวนะครับภายในห้องพักนะครับที่นี่นะครับห้องนะครับคืนละ 1,500 บาทนะครับพักได้2ท่านนะครับไปกันครับ ครับสำหรับที่พักที่นี่นะครับบ่อตกปลาที่นี่นะครับมีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็จะมีนะครับโซน ไว้มากางเต็นท์นะครับอยู่ด้านนู้นเลยนะครับผมก็จะมีห้องน้ำนะครับมีลานกางเต็นท์นะครับ นี่เลยนะครับด้านหน้านะครับ ครับสวัสดีครับพี่จิ๋วใช่พี่จิ๋วไหมครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับยินดีต้อนรับครับ
พี่จิ๋ว แนะนำสถานที่ตรงนี้หน่อยครับผม
ได้ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักติดแอร์นะครับเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ก็จะเป็นห้องแอร์ครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีที่จอดเรือแล้วก็ที่ตกปลาให้นะครับ
ครับผม
ส่วนทางนู้นก็เป็นแพกางเต็นท์ครับมีห้องน้ำในตัว
ส่วนค่าบริการล่ะครับพี่จิ๋ว
ก็ถ้าเป็นห้องแอร์ก็จะคืนละ1,500 บาทครับ
ครับค่าเบ็ด
ส่วนค่าเบ็ดคันละ400
ครับผม
ถ้าเอาเรือคายักหลังจากเช่าแพหรือว่าบ้านแล้วครับจะเหลือแค่ลำละ300ครับ
ครับผม
จากปกติถ้ามาเรือคายักทั้งวันอ่ะราคา1,300 บาท ครับราคานี้คือรวมปลาออกได้หมดครับ
ครับพี่จิ๋วฝากเบอร์โทรของที่พักหน่อยครับผม
ได้ 086ครับผม360 1741ครับ
ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศภายในห้องนะครับผมบอกเลยนะครับว่าห้องนะครับ มินิมอลสไตล์มินิมอลครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ นี่เลยครับผม แล้วก็จะมีนะครับลำโพงบลูทูธให้เรานะครับสามารถต่อได้นะครับแล้วก็เปิดเพลงฟังได้ครับผม ส่วนภายในห้องนะครับ โอ้ บอกเลยครับไม่มีคำที่จะอธิบาย บรรยายครับผมห้องเขาดีมากๆเลยครับ เตียงสะอาดหอมแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับผม ก็ นี่เลยนะครับสำหรับห้องนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมตัวใหญ่นะครับ1อันนะครับให้เรานะครับ นี่ผมเองครับไม่ต้องตกใจครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมีเมนูสั่งอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสานนะครับนี่ครับ เยอะมากๆเลยครับผมนี่ส่วน นี่นะครับเบอร์โทรนะครับพี่แกทิ้งไว้ให้ แล้วก็จะมีเมนูเครื่องดื่มนะครับนี่เลย สามารถสั่งได้เลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำที่นี่ครับ เป็นยังไงเนาะ โอ้โหไม่มีกลิ่นเลยครับ เป็นห้องนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ชักโครกโอเคเลยครับ ไม่มีกลิ่นครับผมใหม่มากๆเลยครับ ก็ภายในห้องนะครับก็จะมีผ้าเช็ดตัว2ผืนใหญ่ ให้เรานะครับนี่เลยครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลากันดีกว่าครับผมไม่รอช้าครับขนของแล้วก็ ตกปลากันดีกว่าครับ สำหรับอุปกรณ์ของเราวันนี้นะครับเลือกใช้นะครับวันนี้นะครับเราก็ มาตกทุ่นนะครับทุ่นลอยนะครับ1คันนะครับแล้วก็ตีหน้าดิน1คันนะครับก็สายช็อคนะครับที่เราใช้นะครับก็ขนาดนะครับ30 ปอนด์นะครับผมดึกๆอาจจะใส่สลิงดูนะครับเผื่อจะเจอสัตว์ประหลาดนะครับส่วนปลาเล็กนะครับหน้าบ้านมีนะครับที่นี่นะครับนี่ครับผมลองโยนขนมปังนะครับลงไปครับ มาแล้วครับผมน่าจะเป็นปลาสลิดหินหรือเปล่าหรือปลาคางดำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับขึ้นมากินขนมปังเพียบเลยครับผม ส่วนเบ็ดของเรานะครับลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนู่น ตีไป1คันครับหน้าประตูน้ำครับฝั่งนู้นครับ แล้วก็ตีหน้าดินนะครับอีก1คันนะครับ จะเป็นคันยาวนะครับ ก็เผื่อๆนะครับพี่สากหรือพี่เก๋า ก็ได้นะครับสักตัวครับ เข้ามากินของเราสักตัวดูครับผม ไปครับเดี๋ยวเราตกปลากันดีกว่าครับผมส่วนช่วงเย็นนะครับเดี๋ยว เรานะครับไปพายเรือคายักนะครับ ไปตกฝั่งนู้นนะครับท้ายบ่อนะครับพี่จิ๋วบอกว่าท้ายบ่อนะครับมีทีเด็ดนะครับ ก็ เรานี่เลยครับ พี่จิ๋วเอาเรือมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวให้อากาศ บดๆสักหน่อยครับผมตอนนี้ลมก็ค่อนข้างแรงนิดนึง แดดไม่ต้องถามครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไปหาปลากันดีกว่าครับผม
ครับก็หลังจากที่ลงเบ็ดได้สักพักครับผมปลาตัวแรกของเราก็มาแล้วนะครับผม ก็จะได้เป็นปลานะครับคางปานตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับฝีมือคุณแม่เขาถ่ายนะครับผมนี่เลยครับที่ผมได้นะครับปลาตัวแรกครับผมตัวนี้ใหญ่มากๆเลยครับผมสำหรับปลาคางปานครับ
ก็มาแล้วครับปลาตัวแรกของเราครับหลังจากที่ลงไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ กินเป็นหน้าดินนะครับตัวนี้ครับคางปานตัวใหญ่มากเลยครับอ้วนๆเลยครับตัวนี้ครับ อุ้ยตัวสีสวยอ้วนมากๆเลยครับตัวนี้ครับ ดีเมื่อกี้ แม่บ้านเขาถ่ายให้ครับผม ไปครับเราหาเต้มันต่อครับเมื่อกี้เขาหลุดไปตัวหนึ่งผมตีอยู่หน้าบ้านเนี่ยครับ ตรงข้างเรือคายักนี่ครับ มันวิ่งกดใต้บ้านปูดทุ่นไปหายเลย เหยื่อหายไปเลยครับ เสียดายตัวแรกที่ว่ากินที่แรกครับ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่า โอเคเลยครับผมหมายนี่ที่นี่นะครับ ผมว่าวันนี้น่าจะ ต้องเจอตัวใหญ่แหละผมว่ายังไงก็ต้องได้แหละครับ นี่ครับผมบรรยากาศครับ เดี๋ยวรอ หน้าประตูเปิดน้ำเมื่อไหร่นะผมว่าปลาต้องมารุมตรงด้านหน้านี่แน่นอนครับผม ไปครับเดี๋ยวหาแต้มมันต่อครับผม เหมือนเราออกกำลังกายเลยครับนี่โอ้โห บ่อกว้างมากเลยครับสำหรับบ่อที่ บ่อพี่จิ๋วนะครับนี่ กว้างมากๆเลยครับมาไกลแล้วครับผมจากบ้านพักครับเดี๋ยวเราไปหาเสา ท้ายบ่อกันครับวันนี้ก็ เอาเหยื่อสดนะครับไปโยนทุ่นนะครับไปที่ตำเสาครับผมเผื่อจะมีแต้ม ส่วนหน้าบ้านตอน ตกนะครับสักพักหนึ่งครับผมได้ตัวครับ พอหลังจากได้ตัวแรกปุ๊บ เงียบกิ๊บเลยครับ มาที่แรกลงไม้แรกสองไม้แรก ใส่กระจายเลยครับ พอปลาตัวแรกขึ้นปุ๊บเงียบกิ๊บครับผมเดี๋ยวเรา ไปหาหมายข้างในดีกว่าครับผม บอกเลยนะครับผม ถ้ามีเวลานะครับมาได้ที่นี่เลยนะครับผมสำหรับ บ่อพี่จิ๋วแคมปิ้งครับ เช่าเรือแกแล้วก็ พายครับอ้อมบ่อครับ ผมอย่างคนอย่างผมไม่ค่อยออกกำลังกายโอ้ยเจอ มาได้ครึ่งบ่อ หอบเลยครับนี่ครับดิเสามันจะเป็นเสาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไหลๆลงมา มันจะเป็นแนวไปนู่นครับผม เดี๋ยวเราไปถึง ท้ายบ่อกันครับ บ่อแกนี่น่าจะประมาณเป็น100 ไร่นะผมว่านะครับ กว้างมากแล้วใหญ่มากเลยครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเราปั่นกันต่อโอ้โห สุดยอดเลยครับผม
แรกของผม ปลาอะไรเนาะนี่ สวิงเอาสวิงเอามาอยู่ เฮ้ยกระพง เฮ้ยกระพงครับอุ้ย ไซส์กำลังสวยๆเลย เฮ้ยโอ้โห เกือบหลุด1 2ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับกระพงตัวแรกลอยทุ่นเรียบร้อย โอเคครับ เอ้ย ขี่ไม่ได้เอามาอะไรไม่ได้เอามาสักอย่างเลยครับผมนี่ พงตัวแรกครับผมกินกุ้งสดครับผม กับเราพายเรือคายักมาครับเรียบร้อยครับ เต็มเต็มปาก ว่าแต่ จะเอาใส่ไหนดีครับ เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับกิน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 แล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วหรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า อ้าวปล่อยครับ ผม กระพงไซส์ปลาจานนี่แหละครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมไปแล้ว ปุ๊บอยู่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ หลังจากที่พายเรือเก็บมาเก็บเรือครับได้มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับเป็นกระพงนะครับตอนนี้เดี๋ยวปลาขึ้นก่อนครับผม นี่ครับผม
เอาขึ้นก่อนนะครับ ครับก็หลังจากที่เราไปพายเรือตก ออมวังมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้มาทั้งหมดนะครับ ก็ได้ทั้งหมด4แต้มนะครับไซส์ก็ประมาณ7ขีด8ขีดครับผม นี่เลยครับ ก็ได้ทั้งหมด4แต้มครับหลุดไม่นับนะครับผม เดี๋ยวเราไปสั่งกับข้าวกันก่อนครับ แล้วก็ ค่อยมาตกกันต่อครับผม เอาปลาขังกระชังไว้ดีกว่าครับ นี่แม่ กระพง นี่ครับผมปลาของเราครับ
ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ครับปลากินพอดีเลย
เอาข้าวมาแล้วเหรอ
ยังไม่มาเลยกับข้าวไม่มาเลย ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็โอเค ไซส์นี้กำลังทอดเลยครับผมเดี๋ยวหาแต้มมันต่อไปครับผมก็กับข้าวยังไม่มาครับ ครับสำหรับกับข้าวเย็นของเราวันนี้นะครับ เราก็สั่งนะครับจากร้านคุณป้านะครับ เป็นไงครับคุณแม่รสชาติอร่อยไหมครับ ราคาก็โอเคนะครับ ไม่แพงเลยนะครับผม
เป็นร้านของที่ที่พัก
ครับก็เป็นร้านนะครับของที่ดีลไว้กับที่พักนะครับ
โอเค
ครัวริมเลหรืออะไรนี่แหละครับ ผมสั่งได้นะครับ มีเบอร์โทรสั่งเลย กับข้าวค่อนข้างทำอร่อยครับ กินตั้งแต่มื้อเที่ยงแล้วครับ นะแม่เนาะราดหน้าให้เยอะมากครับ60 บาทครับ ราดหน้าหมู นี่นะครับก็เป็นกับข้าวของเรา นะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันครับผมแล้วก็ เปลี่ยนวิธีตกครับผม ก็เมื่อกี้ด้านหน้านะครับ ก็ตกด้านหน้าตอนแรกก็ตีหน้าดินแหละครับ แต่หน้าดินไม่เอา ก็เดี๋ยวเปลี่ยนตีทุ่นดีกว่าครับเมื่อกี้ก็ ลากเข้าไปใต้เสาบ้านนะครับผมเดินไปเดินมา เห็นแต่มันกดแป๊ดวิ่งเข้าไปใต้บ้านครับ เรียบร้อยครับผม ไปครับเดี๋ยวกินข้าวครับแล้วก็หาแต้มกันต่อไปครับ
ก็ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ก็ผลประกอบการไม่ได้อะไรเลยครับผม ก็เดี๋ยวผม จะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ครับผม อยู่ๆครับผมตีเหยื่อไปเนาะ ตีหน้าดินนะครับดังกังแก้งแก้งแก้งใส่กระดิ่งนะครับเล็กๆเลยครับแก้งแก้งแก้ง ผมก็คิดว่าจะปลาเล็กมันกินนะครับ ที่ไหนได้ครับ มาดูกันครับว่าอะไรกินครับ ครับนี่นะครับ ก็ หลังจากที่ผมตีเบ็ดครับ ก็ใช้เป็น เหยื่อกุ้งนะครับ กุ้งตายนะครับ นี่ครับคอเดียว ชัดเจนครับผม นี่คอเบ็ดคอเดียว นะครับ อยู่ๆครับ ผมได้ปูขึ้นมาเฉยเลย นี่ยังไม่รู้ปูอะไรครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักว่าอันนี้ปูเนื้อหรือปูทะเลหรือปูอะไรครับกินได้ไหมเนาะครับ นี่ครับ แล้วที่ไหนได้ครับ ผมได้มา3ตัว อันนี้ตัวที่3แล้ว นี่ครับอีก2ตัว นี่ครับ กล้ามยังใหญ่ นี่ตัวหนึ่ง ก็งงๆเหมือนกันครับมีปูขึ้นมากินเบ็ดเรา ส่วนปลากระพงเราเงียบกริบเลยครับผม ปลาไม่กินแล้วครับส่วนมาก ที่ได้ข้างฝั่งที่ผมเจอ ลากแก๊กสองแก๊กแล้วก็หายแก๊กแก๊กสองแก๊กหาย จนผมงงเฮ้ยมันคืออะไรเนาะ ก็เลยลองเปลี่ยนวิธีดู ไม่ใช้ ตะกัวครับใช้เป็นแต่ ไอ้คอเบ็ดอย่างเดียวครับก็ได้มาเป็นปูนี่แหละครับ นี่ครับได้มาตัวที่3แล้วครับนี่ โอ้ที่นี่พูดถึงว่าถ้ากินได้ ผมว่า เรียกว่านะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับผม ปลาตีกันตุ้มตามตุ้มตามเลย ด้านหน้าแต่ปลาไม่กินผมก็งงนะครับ ไปครับเดี๋ยวหาแต้มมันต่อครับผม พี่นานานะครับรู้ว่าปูกินได้ไหมเนาะถ้ากินได้ผมจะได้เอากลับบ้านนะครับ เดี๋ยวลองถามพี่จิ๋วตอนเช้าว่าปูกินได้ไหมครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็เวลา 7 โมงแล้วครับผม ก็ มาลงเบ็ดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับลงเบ็ด ตีทุ่นหน้าบ้านไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ได้มา2แต้มครับผมตอนเช้าๆเนี่ยครับผม นี่เลยครับ ครับนี่เลยครับก็ได้มา2แต้มนะครับน้ำเช้าของเราครับผม แล้วก็ตีหน้าดินคันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลอยทุ่นหน้าบ้านของเรานี่แหละครับ ก็กระพงไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผมไซส์ก็กำลังพอทอดอยู่ครับ นี่เลยครับ แล้วก็เมื่อคืนโอ้ผลประกอบการเมื่อคืนนี่ครับหลังจากผลประกอบการเมื่อคืนนี่ครับผม ก็ ก่อนจะนอนนะครับก็ได้ปลา สลิดหินตัวยังใหญ่เลยครับผมตัวหนึ่งครับผมก่อนนอนครับ นอนแล้วเลยครับผม เข้าไปนอนแล้วแหละแล้วก็ใส่กระดิ่งเอาไว้ครับมัน ลากแก้ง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 โอ้โห ผมนึกจะไปกระพงใหญ่ที่ไหนได้สลิดหินตัวโคตรใหญ่เลยครับ ใหญ่มากๆครับฝ่ามือครับตัวนี้ครับสลิดหินเนี่ยครับ สลิดหินที่นี่นะครับถ้ามารวมฝูงได้นะครับผมว่า อุ้ยตกสนุกแน่ผมเห็นมันมาเป็นฝูงอย่างใหญ่เลย แต่มันยังไม่ค่อยกินเบ็ดผมว่านะครับ ไปครับเดี๋ยวหาแต้มกันต่อครับผม ไปครับ ครับนี่นะครับก็เป็นผลงานของเราครับผม นี่เลยครับใบขนุน ตัวที่ผมเล่าให้ฟัง โคตรใหญ่เลยครับตัวนี้ครับใบขนุน หรือสลิดหินใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับส่วนกระพงนะครับเราก็ได้ประมาณสัก 6-7 ตัวครับผม หลุดขาดกันไปครับผมไซส์ก็ ประมาณนี้แหละครับไซส์กำลังทอดเลยครับผม ครับ นี่นะครับ ยังไงนะครับก็ฝากบ่อนะครับบ่อพี่จิ๋วนะครับแคมปิ้งนะครับ สมุทรสาครนะครับผม อยู่แถวแถวพันท้ายนะครับนู่นนะครับพี่ จิ๋วแกกำลังกางเต็นท์อยู่เลยครับนู่นครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปไหนโปรดติดตามตอนต่อไปครับผม นู่นพี่จิ๋วกางเต็นท์อีกแล้ว ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับบรรยากาศดีที่นี่ครับบ่อตกปลาแคมปิ้งพี่จิ๋ว นะครับ บริการดีมาก นะครับผม บรรยากาศดีครับผม ไปครับกลับบ้านกันดีกว่าครับผมต่อไปรับพี่เปาครับที่โรงเรียนครับ ไปครับ ครับนี่นะครับก็เป็น กับข้าวที่เราไปตกมาได้นะครับผมก็ได้เป็นปูใบใช่ไหมครับคุณแม่
กินยังไงคะ
นี่เลยเราไปเอาค้อนทุบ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 ครับผมกล้ามใหญ่เลยครับ แล้วก็ได้นะครับเฮ้ยใจเย็นพี่เปาลงมากินข้าวลูกลงมาเร็ว
ร้อน
นี่นะครับก็ปลากระพงของเราครับทอดน้ำปลาเรียบร้อยครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับไปครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันครับผม พี่เปาเร็วๆอย่าช้าลูกกินข้าวครับ
อร่อยเวอร์